อ่าสวัสดีค่ะ พี่รันนะจ๊ะ วันนี้พี่รันจะพามาเดิน เดินดูดอกไม้สวยๆ อืม จะลง เดินดูดอกไม้สวยๆแล้วก็ดูรถ หลายๆยี่ห้อนะคะ หลายๆยี่ห้อ อู้ มาดูรถหลายๆยี่ห้อ คุณต้องการยี่ห้ออะไร โอ้ อันนี้ก็มียี่ห้อนะคะ เป็นทะเบียนรถ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ต้องการยี่ห้ออะไรคะ <laughs> ต้องการยี่ห้ออะไรคะ มีเยอะเลย รถแต่ละรถ โอ้ย นี่ก็พามาเดินออกกำลังกายค่ะ สองข้างทาง สองข้างทาง วิวสวยมากเลยเห็นไหมคะ วิวสวยมากเลยสองข้างทางของพี่รัน หน้าบ้าน ไอ้ข้างทาง อ่า ข้างๆบ้านพี่รันนะคะ ดูสิคะ ต้องการรถอะไร โอ้ย มาดี มาดีรีวิวรถดีกว่านะคะ มารีวิวรถดีกว่า ต้องการรถอะไรคะ อยากได้คันไหนเลือกเอานะคะ อืม อยากได้คันไหน <laughs> ชอบคันไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ อันนี้ นี่แถวบ้านที่พี่รันอยู่ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้บ้านที่พี่รันอาศัยอยู่นะคะ โอ้ มันใหญ่โตมากเลยค่ะ ใหญ่โตมาก แล้วในอีกฟากหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็เป็น อีกตึกหนึ่งก็เป็น ของอีกคนหนึ่งนะคะ ของอีกคนหนึ่ง แต่ตรงพี่รันกำลังจะพาเดินเนี่ย เดินออกมารำออกกำลังกายเนี่ย เนี่ย มาดูซิว่า โชว์รถค่ะ วันนี้โชว์รถ โชว์รถค่ะ โชว์รถ หลายคันมากเลย วันนี้อีก นี่ก็อีกทางหนึ่ง โอ้โห รถคันนี้ก็สวยมากเลย อืม ก็สวยมากเลย มาดูรถนะคะ มาดูรถ อ่า รถสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ตรงนี้ ฝั่งนี้คือบ้านของพี่รันนะคะ ฝั่งนี้คือบ้านที่พี่รันอาศัยอยู่ และอีกฝั่งนี้ก็เป็นอีก อีก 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 อีกเจ้าของหนึ่ง อ่า ก็มี ก็มีรถเยอะมาก วันนี้ดูพาดูรถนะคะ ว่าคุณต้องการรถยี่ห้ออะไร โอ้ เอา พามาดูรถลงคลิป อ่า ดูรถค่ะ รถสไตล์หรูๆของคนญี่ปุ่นค่ะ พามาดูรถสไตล์หรูๆของญี่ปุ่น อู้คันนี้ก็สวย คันนี้ก็สวยค่ะ เออ คันนี้ก็สวยนะคะ สวยงามมาก มีรถ เอาไปดีกว่า นี่ถ้าดูไกลๆสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยบ้านพี่รัน วิวทิวทัศน์บ้านพี่รันนะคะอ่าที่พี่รันอยู่ วิวสวยงามมากค่ะอยู่สบายอากาศดีมาก รถหรูๆยังมีนะคะวันนี้มาชมรถหรูๆค่ะมาชมรถหรูๆพี่รันจะพาไปเดินมีอีกหลายค่ะมีอีกหลายคันค่ะ เดินมา พามาเดินดูดอกไม้ไปด้วยดูรถไปด้วย ดูดอกดอกไม้ไปด้วยดูรถไปด้วย มีร้าน เขาบอกว่ามีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะคะ มีดอกไม้สวยงามมากเลย เดี๋ยวพี่รันจะลองพาไปดูนะคะ ว่า พี่ว่ามาดูดูรถดูรถบ้านพี่รันดีกว่านะคะดูรถที่จอดอยู่ ว่าเราเรา อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ญี่ปุ่น อากาศดีมาก แล้วดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยสวยมากเลยแล้วก็ อันนี้คือต้นซากุระนะคะต้นซากุระ พอพอหมดหน้าซากุระมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ มันก็จะออกใบสวยใบเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะนี่ ที่ที่พี่รันพี่รันถ่ายให้ดูไงคะสามต้นน่ะ มันก็จะเป็น สีเขียวแบบนี้พอมันหมด ซากุระซากุระพอมันหมดหมดดอกนะคะอาทิตย์เดียวนะมันหมดดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบต้นแบบนี้นะคะใหญ่สูงแบบนี้เลย แล้วก็มีเด็กๆหน้าบ้านพี่รันก็มีสวนหย่อมมาให้เด็กเล่นนะคะให้เด็กเล่น ก็มีเด็กเล่นค่ะ เนี่ยนี่ต้นซากุระนะคะต้นซากุระ อ่าต้นซากุระ ต้นซากุระค่ะแล้วก็มีดอกไม้ ดอกดอกไม้นี่ก็ขึ้นได้ทุกทุกทุกโอกาสนะคะ เนี่ยนี่หน้าบ้านพี่รันเอ่อนี่ก็เอ่อเห็นไหมคะดูข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านที่พี่รันอยู่อาศัยกันนะคะอยู่กันหลายพัน หลายหมื่นหลายพันท่านเลยเลยค่ะ น่าจะ เยอะมากเลยเยอะมากอืมที่อาศัยอยู่แล้วก็เด็กๆเด็กๆก็จะมีสวนหย่อมอยู่อยู่ข้างหลังนะคะอืม แล้วก็ มี มีร้านกาแฟวันนี้ร้านกาแฟน่าจะปิดนะพี่รันว่าร้านกาแฟน่าจะปิดอืม ร้านกาแฟน่าจะปิด ร้านกาแฟน่าจะปิดนะคะนี่ก็ อันนี้ก็เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านมีต้นดอกไม้ค่ะดอกไม้ส้มพาชมดอกไม้แล้วก็รถยี่ห้อหรูนะคะ พาชมดอกไม้แล้วก็รถยี่ห้อหรู อ๋อ เขาชมดอกไม้แล้วก็รถยี่ห้อหรูนะคะเออบางคนเขาก็ปลูกดอก กลางคืนมันจะมีกลิ่นนะคะอันนี้ก็บ้านนะคะบ้านเออ จะมีกลิ่นดีมากกลิ่นหอมมากเลยค่ะอืม แล้วก็ต้นซากุระนะคะต้นซากุระก็จะเป็นแบบนี้นะคะอืมตอนที่มันยัง เป็นดอกก็ขาวสะพรั่งเลยค่ะ ขาวสะพรั่งเลยถ้ามันไม่ได้ออกดอกมันไม่ออกดอกมันก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นต้นเขียวๆไปหมดเลยต้นเขียวๆหมดเลยค่ะอืม แล้วก็ลงไปเลยค่ะลงไป เดินออกกำลังโดลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปข้างล่างแล้วก็ไปดูรถหรูค่ะไปดูรถหรูนะคะ อู้ไปดูรถหรูนะคะอ่า ไปดูรถหรู ไปดูรถหรูคันร้อยๆจะ ร้อยละคันนะคะแต่ละท่าน มีอยู่สองชั้นสามชั้นนู้นไม่ได้ ต้องพาวิ่งค่ะวิ่ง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  เราจะลงคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ยาวค่ะไม่ยาว ลงคลิปสั้นๆนะคะไม่ยาวไม่ยาว รถหรูค่ะรถหรูมาชมรถหรูกันค่ะ หน้าบ้านพี่รันตอนนี้ก็ ออกกำลังกายด้วย อ้าวถ่ายรถหรูไปเลยค่ะ ดูรถหรูอย่างเดียว ก็ได้แปดนาทีนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูรถหรูอย่างเดียวก็ได้แปดนาที แล้วก็ไปดูรถของพี่รันนะคะ รถของพี่รัน อันนี้ก็เดินรอบค่ะออกกำลังกายเดินรอบค่ะ แล้วก็มาจบตรง รถหรูราคาแต่ละคันนะคะ ต้องการคันไหนสนใจ เลือกได้เลยค่ะ เลือกได้เลย แล้วก็มาจบตรงรถของพี่รันนะคะ โอ้โหไม่ได้ไปล้างนะสกปรกมากเลยนะเนี่ย ทำไมสกปรกแบบนี้อ่ะ เฮ้ยงง อืม โอ้ นี่ไม่ได้ไปล้างนะสกปรกแล้วเนี่ย จอดทิ้งไว้อืม ทะเบียนเลขท้ายนะคะขอบพระคุณมากค่ะ จบตรงที่รถหรูนะคะของพี่รัน